نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وبعد باب في أحكام السبق บทที่ว่าด้วยกับเรื่องของการอะไรครับ ฮุกกลมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการ ตั้งรางวัลนะครับซับก ตัวนี้เนี่ยนะครับคำว่าซับกุนครับศัพท์เดิมของมันแปลว่า ซาบะกอยัสบิกุแปลว่าแซงหน้าหรือ มาถึงก่อน เพราะนั้น คำว่าซับกุลก็จะแปลว่าการแข่งขันนะครับ อัลมุซาบะกะฮิอัลมุจาเราะห์นะเพราะว่าอัลมุซาบะกะห์ ก็คือการ มุจาเราะห์บัยนะฮายาวานินวะฆอยริก็คือการที่จับเอา สัตว์มาวิ่งแข่งกันครับหรือว่าการที่เราขี่สัตว์แล้วก็วิ่งแข่ง วะกะซัลมุซาบะกะตุบิสซิฮามหรือเช่นเดียวกันการแข่งกันยิงธนู วะฮิยะจาอิซะตุน บิลกิตาบิวัสซุนนะติวัลอิจมาซึ่งเป็นสิ่งที่อนุมัติครับ ทั้ง ตามกิตาบุลลอฮ์แล้วก็ สุนนะห์แล้วก็อิจมาของปวงปราชญ์ พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสไว้ในอัลกุรอานครับซูเราะตุลอันฟาลอายะที่60ว่าวะอิดดูละฮุมมัสตะตะตุมมินกุวะ แต่พวกเจ้าทั้งหลายจงเตรียมพร้อมเพื่อพวกเขา เท่าที่สามารถที่จะเตรียมการได้จาก สิ่งที่จะเป็นการเสริมพละกำลัง คำว่าและพวกเจ้าจงเตรียมพร้อมเพื่อพวกเขาคำว่าพวกเขาในที่นี้หมายถึง ข้าศึกศัตรูก็คือ ถ้าเรานั้นเตรียมกำลังให้พร้อมเพื่อที่จะทำสงครามทำการญิฮาดอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าอะลาอินนัลกุวะตัรรม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มาขยายความอายะนี้นะครับ ที่บอกว่าวะอิดดูละฮุมมัสตะตะตุมมินกุวะห์ และพวกเจ้าจงเตรียมพร้อมเพื่อพวกเขาซึ่งสิ่งที่สามารถที่จะเตรียมได้ นั่นก็คือพละกำลังคำว่ากำลังในที่นี้เนี่ยท่านนบีบอกศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหมายถึงการ ยิงธนู ซึ่ง ก็อาจจะหมายถึงสิ่งที่อยู่ในบริบท ในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในอายะหนึ่งนะครับในซูเราะห์ยูซุฟอายะที่17พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่าอินนาซะฮับนานัสตะบิกนะครับ แท้จริงพวกเรานั้นไปแข่งกัน ไอ้นะตะรอมาบิสซิฮามเอานะตะจารออะลัลอักดาม คำว่าแข่งกันในที่นี้เนี่ยนะครับก็คือ ที่บรรดาพี่ๆของนบียูซุฟอ้างว่าพวกเรา ไปแข่ง กันในที่นี้เนี่ยอาจจะเป็นการแข่งยิงธนู หรืออาจจะเป็นการแข่ง วิ่งกันนะครับ รายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะ มาร์ฟูอันก็คือเป็นสายรายงานที่สืบไปถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่า ลาซับกะอิลลาฟีคุฟฟินเอานัสลินเอา ฮาฟิดไม่มีการตั้งรางวัล นอกจากในการแข่งอูฐ ในการแข่งยิงธนูหรือในการแข่งม้า เท่านั้น รอฮุลคัมซะบันทึกโดยบรรดานักหะดีษทั้งห้า เพราะฉะนั้นหะดีษต้นนี้จึงบ่งถึงบอกว่าการ แข่งโดยมีการตั้งรางวัลให้นั้นถือว่าเป็น สิ่งที่อนุญาต แล้วก็ อิจมะมติของปวงปราชญ์ก็ได้ระบุไว้นะโดยรวมว่าการกระทำเช่นนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่อนุญาต นักวิชาการหลายๆคนก็ ระบุถึงการอิจมะดังกล่าวนี้ไว้ เชคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์เราะฮิมะฮุลลอฮ์กล่าวว่าอัสซิบากุบิลค็อยลิวัรรมยุบินนับลิ วะนะฮวิฮิมินอาลาติลฮารบิมิมมาอะมะรัลลอฮุบิฮิวะรอซูลุฮุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มิมมายุอีนุอะลัลญิฮาดิฟีซะบีลิลลาห์ เชคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์กล่าวว่าการ แข่งม้านะการแข่งยิงธนูนะ หรืออะไรก็แล้วแต่ใน ลักษณะดังกล่าวนะจาก อาวุธยุทโธปกรณ์ ในการทำศึกสงคราม ทั้งหลายเป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้และท่านรอซูลุลลอฮ์ทรงใช้ให้ทำเช่นนั้นซึ่งมันจะช่วย ให้ เรานั้นเตรียมพร้อมเพื่อการ ญิฮาดการต่อสู้ในหนทางของ อัลลอฮ์ และเชคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์กล่าวว่าอัสซับกุวัสซิราอูการ แข่งการปั้มมวยกัน หรือในลักษณะทำนองดังกล่าวนี้เนี่ยถือว่าเป็นการกระทำที่เป็นการต่ออะห์เป็นการเชื่อฟังพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้ามีเจตนาในการ แข่งขันในการปั้มมวยดังกล่าวนั้นเพื่อ ที่จะ ช่วยเหลืออัลอิสลาม และการที่รับรางวัล จากการแข่งขันดังกล่าวก็ถือว่าเป็นการรับในสิ่งที่สมควรได้รับนะ แล้วก็อนุญาต ให้เล่น การละเล่นใดๆหรือการกีฬาใดๆก็ตาม ที่มันมีประโยชน์และก็ไม่มีโทษ เชคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์กล่าวว่าวะมาอุลฮิยะ เชคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์กล่าวว่าและอันใดก็ตาม ที่มันทำให้เรา หมกมุ่นกับมันจน หลงลืมสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบัญชาใช้สิ่งดังกล่าวนั้นถือว่าเป็นสิ่งต้องห้าม ก็คือเล่นอะไรก็แล้วแต่ถ้าเล่นจนกระทั่งลืมอะไรครับฟัรดู ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องห้าม ถึงแม้ว่า โดยตัวของมันเองนั้นจะไม่เป็นที่ต้องห้ามก็ตาม เช่นการค้าการขาย การค้าการขายเป็นเรื่องที่ฮาลาลครับแต่ถ้าหากว่าขายจนกระทั่ง ลืมละหมาดฟัรดู อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ฮารอมทันที วะอัมมาซาอิรุมายะตะละฮะบิบัตตาลูนมินอันวาอิลลาฮิวะซาอิริดุรบิลลาอิบิมิมมาลายุสะและ ส่วน สิ่งอื่นใดก็แล้วแต่ไอ้ที่พวกคนว่างงานทั้งหลายนะ หาความเพลิดเพลินกับมัน ซึ่ง ไม่ ได้ซึ่งไม่อะไรไม่เป็นประโยชน์เลย ใน การที่จะ สนับสนุนส่งเสริม ในเรื่องของศาสนาของอัลลอฮ์ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเอามา สนับสนุนส่งเสริมบทบัญญัติของอัลลอฮ์ได้เนี่ยอันนี้ทุกอย่างถือว่าเป็นสิ่งที่ ฮารอมอินตะฮา สิ้นสุดคำพูดของอิบนุตัยมียะห์ก็คือโดยรวมอิบนุตัยมียะห์บอกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ไอ้พวกว่างงานทั้งหลายเอามาเล่นกัน โดยไม่มีประโยชน์ เช่นพวกการเล่นไพ่อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ฮารอมนะครับ บรรดานักวิชาการให้ความสำคัญกับ หัวข้อนี้นะครับ แล้วก็ประเด็นนี้ก็คือประเด็นของการแข่งขันนี้นะครับ แล้วก็ ตั้ง บทหนึ่งในหนังสือตำรับตำราของพวกเขาว่าบาบุลฟูรูซียะห์ครับ บทที่ว่าด้วยกับการเป็นนักรบนะครับ ก็คือทำยังไงให้เรานั้นเป็น อัศวินที่จะพร้อมรบนะครับ ซึ่ง ปัจจัยที่จะนำไปสู่การเป็นนักรบที่ดีที่เก่งกล้านั้นก็จะมีอยู่4อย่างด้วยกัน หนึ่งก็คือการขี่ม้า การขี่ม้าการควบม้านะไม่ว่าจะเป็นการรุกหรือว่าการ ถอยเพื่อที่จะ ตั้งรับหรือเตรียมรุกใหม่นะครับ ไม่ใช่ถอยหนีนะครับ อันที่สองก็คือการยิงธนู ซึ่งหมายรวมถึงอาวุธทุกอย่างที่มาแทนที่การยิงธนู สำหรับในแต่ละยุคแต่ละสมัย ก็อาจจะเป็นอะไรยิงปืน ยิงจรวดอะไรก็แล้วแต่ ประเภทที่สามก็คือ การอะไรครับ แทงด้วยกับหอกการใช้หอกเมื่อกี้นี้การใช้ธนูนะอันที่นี้ก็คืออะไรครับการใช้หอก อันที่สี่ก็คืออะไรครับการดวลดาบนะครับ แล้วใครที่ มีทั้งสี่อย่างแล้วก็เก่งทั้งสี่อย่างแสดงว่าเขาเป็นนักรบที่ดีนะครับเป็นนักรบที่มีความเก่งกล้าสามารถนะครับ ويجوز السباق على الأقدام وسائر الحيوانات والمراكب และการอนุญาตให้แข่งขันโดยการอะไรครับ ด้วยกับการใช้เท้า ก็คือแข่งวิ่ง แข่งเดิน หรือ ใช้สัตว์พาหนะใดๆก็แล้วแต่ หรือใช้ ยวดยานพาหนะใดๆก็แล้วแต่ ถือว่าเป็นสิ่งที่อนุญาต กอลอิมามอัลกุรตุบีท่านอิหม่ามกุรตุบีบอกว่าไม่มีการขัดแย้งกันในหมู่นักวิชาการที่บอกอนุญาตในการแข่งขัน แข่งม้า แข่งกันขี่ม้านะครับ หรือสัตว์อื่นๆก็คืออาจจะเป็นล่อลานะครับ ช้าง อูฐอะไรก็แล้วแต่ วาลัลอักดามแล้วก็แข่งวิ่งแข่งเดิน วะกะรัตตะรอมีบิสซิฮามแล้วก็แข่งอะไรครับการยิงธนูแล้วก็การใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเพราะว่า ใน สิ่งต่างๆดังกล่าวนี้เป็นการ ฝึกเนี่ยเพื่อที่จะเตรียมพร้อม ในการทำศึกสงคราม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองเนี่ยเคยแข่งวิ่งกับท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮา แล้วก็ เคยแข่งปั้มมวยกับ รุกานะนะครับ แล้วก็สามารถที่จะรุกานะนี่ชื่อผู้ชายนะครับ ปั้มมวยกับรุกานะเหมือนกับอุซามะตอลฮะอะไรพวกนี้ชื่อผู้ชาย ท่านนบีมุฮัมมัดเคยปั้มมวยกับรุกานะแล้วก็สามารถที่จะชนะรุกานะได้ แล้วก็ ซาลามะบินอักวะ เคยแข่งกับชาวอันซอรคนหนึ่งต่อหน้า ท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะลาตะจูซุลมุซาบะกะตุอะลาอิวะดินอิลลาฟิลมุซาบะกะติอะลัล อิบิลิวัลค็อยลิวัสซิฮามและไม่อนุญาต ให้ มีการ รับรางวัลกันในการแข่งขันนอกจากในการแข่งอูฐ แข่งม้าและก็แข่งยิงธนูตามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่า ลาซะบะกะอิลลาฟีนัสลินเอาคุฟฟิน เอาฮาฟิร ไม่มีการตั้งรางวัลนอกจากใน ลูกธนู ใน อูฐและก็ในม้า บันทึกโดยอิหม่ามทั้งห้าจากท่านอบูฮุรอยเราะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ให้หมายความว่า ลายะญูซุอัคซุลจุอลีอะลัสซะบะกีอิลลาอิซา กานะติลมุซาบะกะตุอะลัลอิบิลีอวิลค็อยลิอวิสซิฮาม หมายความว่าไม่อนุญาตให้รับรางวัลในการ แข่งขันนอกจากว่าถ้าการแข่งขันดังกล่าวนั้นเป็นการแข่ง อูฐแข่งม้าหรือว่าแข่งยิงธนู لأن تلك من آلات الحرب المأمور بتعلمها وإحكامها เพราะว่าสิ่งต่างๆดังกล่าวนั้นเนี่ยเป็นเครื่องมือในการทำศึกสงครามซึ่งเราถูกใช้ให้เรียนรู้มันแล้วก็ให้มีความชำนาญกับมัน เพราะฉะนั้นตามความเข้าใจของหะดีษตัวนี้เนี่ยจึง แสดงว่านะหรือในมองถ้าว่าเรามองมุมกลับนะครับ แสดงว่าไม่อนุญาตให้รับรางวัลจากการแข่งขันอื่นใดนอกเหนือจากทั้งสามสิ่งดังกล่าวนี้ โอเคล่ะแล้วก็บางทัศนะบอกว่า จริงๆแล้วหะดีษตัวนี้เนี่ยนะ มัน สามารถตีความได้ว่าหมายถึง สิ่งที่สมควรที่สุดที่จะตั้งรางวัล กับมันก็คือทั้งสามประการนี้ แล้วก็เพราะว่าอะไรครับมันมีประโยชน์ สมบูรณ์แบบที่สุด มีประโยชน์สูงสุด เพราะฉะนั้น การแข่งขันอื่นๆก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อนุญาตด้วยเช่นกัน ถ้าหากว่ามันเป็นการแข่งขัน อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับศาสนา ดังเช่นเรื่องราวของรุกานะกับอบูบักรนะ ท่านอิหม่ามอิบนุลกอยยิมกล่าวว่าวะกาลอัลอิมามอิบนุลกอยยิมอัรริฮานุอะลามาฟีฮิซุฮูรุลอิสลามิ วะอะดิลละตุฮุ วะบะราฮีนุฮุ มินอะฮักกิลฮัก มินอะฮักกิลฮักวะเอาลาบิลจาวาซิมินัรริฮ อัลันนิดอลวะซับกิลค็อยร อิหม่ามอิบนุลกอยยิมบอกว่าการเดิมพันกัน ในสิ่งที่มันจะทำให้อิสลามนั้นโดดเด่นขึ้นมาหรือทำให้หลักฐานของอิสลาม นั้นโดดเด่นขึ้นมาถือว่าเป็นสิ่งที่สมควรที่สุดที่จะได้รับรางวัล สมควรกว่าการเดิมพัน ในเรื่องของการต่อสู้หรือการแข่ง อะไรครับแข่งขี่ม้าเสียอีกครับ อินตาสิ้นสุดคำพูดของอิบนุลกอยยิม วะยุชตะรตุลิซิฮะติลมุซาบะกะติคอมซะตุชูรูต แล้วก็เงื่อนไขในการที่จะทำให้การแข่งขันนั้นถูกต้องและก็ใช้ได้นั้น มีอยู่5เงื่อนไขด้วยกัน เงื่อนไขข้อแรก ก็คือจำเป็นจะต้องเจาะจง พาหนะที่ใช้ในการแข่งขันนะครับก็คือจะต้องเห็นด้วยตาเลยนะครับ เอามาเทียบกันเลยนะว่า ในของในกอขี่ม้าตัวนี้ในขอขี่ม้าตัวนี้ อันที่สอง ไอ้ ยวดยานพาหนะนั้นจะต้องเป็นชนิดเดียวกัน ก็คืออะไรครับศักยสมรรถนะของมันศักยภาพของมันจะต้อง เหมือนกันนะครับ แล้วก็อะไรแล้วก็เจาะจงนะครับ นักยิงธนูนะครับ ว่าในคนนั้นในคนนี้ เพื่อที่จะรู้ถึง ความ ชำนาญความเชี่ยวชาญของเขาในการยิงธนู ความเก่งกล้าสามารถของเขาในการยิงธนู เงื่อนไขข้อที่3ก็คือ จะต้องกำหนดระยะทาง เพื่อที่จะได้ทราบว่าใครคือผู้ชนะ เฮ้ยโทษทีไฟดับ ทำไม ฝนตก เดี๋ยวเราสักครู่หนึ่งถ้ามาก็ต่อถ้าไม่มาก็ ไว้วันหลัง โอเคได้ละ ถึงข้อไหนแล้วเอ่ย อันเงื่อนไขข้อที่3ก็คืออะไรครับต้องกำหนดระยะทาง เพื่อที่จะให้ ผู้แข่ง หรือเพื่อที่จะ แล้วก็ คือมีจุดเริ่มต้นจุดสตาร์ทแล้วก็มีจุด สิ้นสุดเนี่ย ที่มันอะไรครับ ที่จะไม่ก่อให้เกิดการพิพาทบาดหมางในภายหลังหลังจากเสร็จสิ้นการแข่งขันแล้ว เพราะว่าเป้าหมายของการแข่งขันก็คือเพื่อที่จะให้รู้ว่า ใครชนะนะครับและการที่จะรู้ว่าใครชนะนั้นก็คือ มันก็จะต้องระยะทางมันก็จะต้องเท่าๆกันด้วยไม่มีการเอารัดเอาเปรียบกัน เงื่อนไขข้อที่4จะต้องเป็นรางวัลที่เป็นที่ทราบแน่ชัดนะครับแล้วก็จะต้องเป็นรางวัลที่ มุบาห์ด้วยต้องเป็นรางวัลที่ฮาลาลด้วยนะครับ เงื่อนไขข้อที่5จะต้อง ออกจากความ อัลคุรูจอันชิบฮุลกิมาต จะต้อง ไม่ คลุมเครือ ว่ามันจะคล้ายกับ การพนัน ก็คือ รางวัลนั้นจะต้องมาจากบุคคลที่สาม ไม่ใช่จากสองคนนั้นหรือ รางวัลนั้นจะต้องมาจาก1ใน2เท่านั้นนะครับ อันนี้ได้นะครับก็คือ1รางวัลมาจากบุคคลที่สามอย่างเช่นโต๊ะอิหม่ามนะ หรือ manager นะหรือผู้จัด อะไรก็แล้ว อันหรือหน แต่ว่า นายกเป็นคนที่ตั้งรางวัลแล้วก็บอกใครชนะได้รางวัลนั้นไป แต่ถ้าหากว่ารางวัลมาจากทั้งสองก็คือในก50ในขอ50ในก100 บาทในขอ100 บาทแล้วก็ใครชนะก็เอา100 บาทนี้ไปตรงนี้เนี่ยนะเป็น สิ่งที่ คือไม่เป็น ที่อนุญาตนะครับ เพราะฉะนั้นจากทั้งหลายทั้งปวงที่เราอ่านมานั้นก็พอที่จะสรุปได้ว่าการแข่งขันที่ฮาลาลนั้นมีอยู่2ชนิดนะครับ ชนิดที่1ก็คือสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ตามบทบัญญัตินะครับ สอดคล้องกับบทบัญญัติเช่นการฝึก เพื่อการญิฮาด หรือ การอะไรครับ ลับสมองนะเพื่อที่จะเป็นผู้รู้ ในศาสนาอิสลามนะครับ ประเภทที่สอง ถ้าเจตนาจากการแข่งขันนั้น มาคานัลมักซูดุมินฮุอัลลอฮิอัลลซี ประเภทที่สองก็คือการละเล่นที่มันไม่เป็นมันไม่เกิดโทษนะครับ การละเล่นที่ไม่เกิดโทษนะครับ เอาใหม่นะครับประเภทที่หนึ่ง สิ่งที่อะไรครับ มีผลที่ได้ตามมานะครับ ก็คือเป็นการฝึกเพื่อการญิฮาดหรือฝึกเพื่อที่จะเป็นนักวิชาการทางด้านศาสนา ประเภทที่สองก็คืออะไรครับการละเล่นที่มันไม่เกิดโทษ فالنوع الأول هو الذي يجوز أخذ العوض عليه بشروطه السابقة ประเภทแรกอะนะครับคือสิ่งที่อนุญาตให้ รับรางวัลได้นะแล้วก็ตามเงื่อนไขต่างๆดังกล่าวที่หยิบยกมาแล้ว ส่วนประเภทที่สามประเภทที่สองขอโทษส่วนประเภทที่สองก็คืออะไรครับการละเล่นที่ไม่เป็นโทษนะครับ วันนาอุซานีมุบาประเภทที่สองเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ฮาลาลคืออนุญาตให้ทำได้ โดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องไม่ทำให้ หมกมุ่นจนกระทั่งลืมวาญิบนะครับหรือลืมซิกรุลลอฮ์หรือลืมละหมาดนะครับ แล้วก็ประเภทที่สองนี้เนี่ย ไม่อนุญาตให้รับรางวัลตอบแทน และวะกัดตะวัสสะอันนาซุอัลยม บิฮาซันนะวะอาคิรซึ่ง ผู้คนในยุคปัจจุบันนี้เนี่ย อะไร กำเริบเสบสาร หรือว่า อะไรครับเปิดกว้างนะบอกเขาบอกว่าผู้คนในยุคนี้เนี่ยเปิดกว้างกับประเภทที่สองเนี่ยมากแล้วก็เสียเวลากับมันจนมากแล้วก็เสียทรัพย์สินเงินทองกับมันจนมากซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ใดๆเลยกับพี่น้องมุสลิมวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ คำว่าวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ในที่นี้หมายถึงอะไรครับ เป็นสิ่งที่น่าสลดหดหู่เสียเหลือเกิน ก็ จบแค่นี้นะ